ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ มาเกี่ยวข้าวอยู่ทางสารคามนะครับ มาตากข้าวครับ มาเกี่ยวข้าวมะลิ ที่แรกผมก็ตั้งใจว่าสิ เอาไปขายสดเนาะครับบัดนี้ที่นี่ราคามันก็ สิบเอ็ดบาทกว่านะครับผมก็เลยตัดสินใจว่าสิตากเนาะครับ ได้สี่อุ้มเนาะครับ รถ คูโบต้าเนาะครับ เจ็ดสิบครับรถเกี่ยวคูโบต้าเนาะได้สี่อุ้ม เลยตัดสินใจว่า สิตากครับ เพราะว่ามันก็ ผมว่ามันราคามันก็ถูกไหม สิบเอ็ดบาทกว่าหนึ่ง ให้มันขายเข้าขายข้าวแห้งบางล่าสุดผมขายเดือนกรกฎาคมมันก็ มันได้สิบแปดบาทเองเนาะ ทางร้อยเอ็ดเนาะลงสีร้อยเอ็ดผมเอาไปขาย ก็เลยตัดสินใจตากดีกว่า ที่แรกว่าจะเอาไปขายอุ้มไปขายเลยขายสด ยากนำผู้เพิ่นเมียนเพิ่นเก็บไปเนาะครับผมว่า เพราะว่าเสาร์อาทิตย์ก็ วันอาทิตย์ก็ต้องกลับไปทำงานเนาะครับ นี่เป็นข้าวเจ้าหอมมะลิเนาะครับ ตากอยู่ทางสารคามนี่ครับ ก็เลยตัดสินใจ ตากดีกว่าวะผมว่า สิบเอ็ดบาทนี่ ที่ว่าพอดีข้อเสียก็ต่างกันนะครับคือว่า มันขายสดมันก็ได้น้ำหนักนะครับบางคนมันก็ขายสดคนขานตากเนาะ อันนี้ก็ต้องจ้างคนมาเก็บมาเมียนให้ครับ ทางนี้เพิ่นก็ สอบละสิบบาทครับเพิ่นเก็บให้ เมียนให้เอาขึ้นเล้าให้พร้อมนะครับ ผมก็เลยว่าสิจ้างเพิ่นเอาขึ้นเพราะว่ามื้ออื่นผมก็กลับแล้ว กลับไปทำงานแล้วครับ ได้พุ่นแล้วครับยาวไปพุ่นละ เขาผม สี่อุ้มหมดสี่อุ้มบ่เต็มอุ้มที่สี่บ่เต็มเลยนะครับ เขาก็งามแฮงปีนี้ได้หลาย เขาพอดีพอดีบ่งามจนเกินไป ก็ล้มเป็นบางหม่องน้ำแก่น้ำมุมนะครับ เม็ดเขาก็งามเลย ที่ว่ารถเกี่ยวมันก็สิ บ่งามปานใดมันมีกูเฟียงนะครับมัน บ่คือคันเกี่ยวอยู่หนองบัวลำภูอันข้าวเหนียวผมน่ะงามแฮง รถเกี่ยวนะอันนี้มัน ผมบ่มักแนวเดียวมีกูเฟียงหลายมันเลย หญ้าก็หลายเนาะครับผมเต็มเลย เกี่ยวกับที่ซ้ายก็ รถใหญ่เนาะ ผมเลยว่าสิตัดสินใจเก็บแล้วครับ ตากคือตากจักสามแดดนะครับเก็บ ปีที่แล้วก็ได้เจ็ดสิบกว่าสอบนะครับสอบอาหาร ปีนี้ก็น่าจะหลายกว่าปีที่แล้วอยู่มั้ง ปีกายมันได้สามอุ้ม เก็บไว้ดีกว่าผมว่า คนคนก็ อาจสิขายนะครับ ให้รถเกี่ยวให้ค่าปุ๋ยนะครับบางคนก็ปุ๋ยกันยาวมาก็ต้องขายให้เขา อันนี้ผมก็จะเก็บ เก็บผลละเดือนกรกฎาคมปีหน้าถึงสิขายครับ รอราคามันขึ้นกว่านี้ก่อนนะครับ แต่ว่าการขายสดมันก็ได้น้ำหนักดี การขาย ข้าวแห้งมันก็น้ำหนักลดแต่ว่าราคาก็หลายก็แพงกว่ากันหลายบาทครับ ก็แล้วแต่ผู้ สิมักนะครับต่างคนก็ต่างความคิดกันแต่ว่าผมถนัดแบบนี้นะครับ เก็บไว้นี่ครับมือพุละ สิงหากรกฎาคมจั่งสิขายนะครับ